ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ LUNA หรือ Terra Classic นะครับ จริงๆวันนี้คือเราไม่ได้แบ่งข่าวนะ เหรียญมีมกับ Terra แล้วก็ xrp เนื่องจากข่าวมันน้อยนะครับ ผมก็แจ้งไว้ประมาณนี้แหละว่าถ้าเกิดมันไม่ได้เต็มอรรถรสเนี่ย ก็สามารถที่จะผ่านไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไปแบ่งข่าวมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันข่าวมันน้อย แล้วก็เนื้อหาข่าวมันไม่ค่อยมีนะ เราก็ทำเท่าที่มีเราก็ทำได้ แค่นั้นพอแล้วนะครับ เอาล่ะนะครับ ก่อนอื่นนะ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ LUNA Classic อ่า อย่างเปเป้เนี่ย เปเป้เนี่ยดอก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า LUNA Classic ดอก ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ xrp เนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็สามารถเข้าไปฝากได้ แล้วก็หาจังหวะช่วงที่เขาเปิดเอาเองนะ นะครับ แต่ว่าตัวที่เปิดประจำเนี่ยก็น่าจะมีเปเป้กับลูซีนะครับ ที่เปิดตลอดเลย ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้สำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ ผมก็ย้ำว่าตอนนี้อ่าเหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วผมก็จะปิดก่อนปีใหม่นะครับ คือถ้าเกิดใครมาสมัครเกินเนี่ย อีกทีก็คือหลังปีใหม่แน่นอนนะครับ จะต้องนัดเรียนกันหลังตอนนั้น เพราะว่าผมอาจจะไม่ว่างนะครับ เพราะว่าผมเคยชุเคยสอนในช่วงตลาดกระทิงเนี่ย อ่าเดือนหนึ่งเนี่ยน่าจะสักสองร้อยคนนะครับ อ่าเป็นสองร้อยเลยนะครับ ก็ ก็แจ้งเอาไว้ประมาณนั้นนะครับ ก็เห็นแล้วนะว่าว่าทิศทางของตลาดเนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้นะ ก็เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ โอเค เราพูดถึง Terra Classic วันนี้มีโหวตข้อเสนอนะครับ อาจะเป็นการอัปเกรดเวอร์ชัน สามจุดสามจุดศูนย์ ก็เป็นการอัปเกรดตัวของบล็อกเชนนั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นการลดความซับซ้อนในการจัดเก็บภาษีและการเพิ่มอรรถประโยชน์ ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพิ่มนะ เกี่ยวกับ LUNA Classic นะครับ แต่ก็เชื่อว่า อ่า ตอนนี้ถามว่ามีสิทธิ์จะย่อลงไปกว่านี้ไหม มีนะครับ นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นรอบของวันคริสต์มาสนะ แล้วก็รอบของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ย ก็น่าจะเป็น อ่า รอบสุดท้าย นะครับ รอบสุดท้ายละนะ อาจจะไปเล่นกันตอนช่วง คนอื่นเขาพัก ก็ได้นะ เพราะว่า ตัวของ Terra เนี่ย ทำแบบนี้บ่อย นะครับ ต่อมาก็จะเป็นข่าวของ xrp นั่นก็คือ Calef นะครับ ลงทุนร้อยล้านดอลลาร์ ในเครื่องมือของ AI นะครับสำหรับระบบนิเวศของ xrp อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มนวัตกรรมขององค์กรที่ชื่อว่า Arthur AI นะครับว่าได้ประกาศ การลงทุนประมาณร้อยล้านดอลลาร์นะในเครื่องมือของ AI นะครับเพื่อเสริมระบบนิเวศของ xrp แล้วก็ปรับปรุงโซลูชันนะครับการขับเคลื่อนด้วย AI แล้วก็เป็นเรื่องของ DeFi การเงินกระจายอำนาจ และก็เรื่องของดาวนะครับการดำเนินระดับองค์กร โดยใช้ประโยชน์ จากโครงสร้างพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ปรับขนาดได้ของ RIPPLE Azure AI นะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จัก เป็นการบูรณาการ AI เข้ากับเทคโนโลยีบล็อกเชนนั่นเอง ก็จะมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงกระบวนการทางธุรกิจนะครับ แล้วก็การปรับปรุงอัตโนมัติ และการมอบข้อมูลเชิงลึก เชิงคาดแก่องค์กรด้วยนะครับ และเงินทุนสนับสนุนในเรื่องของการวิจัย การฝึกอบรมโมเดล AI และการปรับใช้โซลูชัน AI ที่ใช้โดย xrp มุ่งเน้นการวิเคราะห์แบบ Real Time นะครับ แล้วก็ขั้นตอนการทำงานอัตโนมัติ การลงทุนของ c a l e f เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงการ ใช้ AI นะครับในการ ปรับปรุงและพัฒนา เรื่องของตัว xrp มากขึ้น ให้ xrp เนี่ยสามารถที่จะ พัฒนา โดยใช้ AI ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ไม่ได้ใช้แค่ตัวของซอฟต์แวร์อย่างเดียว แต่เป็นตัว เขาเรียกว่าพัฒนานะ ไอ ตัวของ อ่า โปรแกรมเมอร์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลย เพราะว่าเราเห็นแล้วว่า เขาเตรียมตัวนะครับในการพัฒนาในส่วนนี้อย่างเต็มที่นะครับ ดังนั้น ทางคาเลฟเขาก็ให้ทุนนะครับ แล้วก็พวกวิศวกรพวก โปรแกรมเมอร์ของเขาก็จะมีการอบรมเรื่องของ AI ด้วย ต่อมาเป็นโทเค็นของกาล่านะครับ ก็โอกาสเติบโตถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถ้าเกิดจะเติบโตตรงนี้นะครับ อาจจะต้องรอเรื่องของ Ethereum นะ และความก้าวหน้าของเว็บสามนะครับ ที่จะเข้ามาปรับปรุงในเรื่องของ GameFi นะครับ แล้วก็ NFT ของกาล่า ก็มีคนทวิตคือ เจวอนมาร์คนะนักวิเคราะห์คริปโตยอดนิยม จุดประกายความสนใจนะอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมเกมกับเว็บสาม นะครับ ก็ทำให้กาล่าเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตมากขึ้น ตอนนี้น่าจับตานะครับ คือกาล่าจะต้องผ่านที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสอง ดอลลาร์ ถึงจะมีการเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มามาจาก เจวอนมาร์ค บน X นั่นเอง แนวโน้มเว็บสามและการวางตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของกาล่า นะครับ กาล่าก็มีการซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะ แล้วก็ลดลงประมาณ สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับ เป็นการขับเคลื่อนของกาล่า นะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ กาล่าก็ปรับปรุง แล้วก็มีการเผาเหรียญด้วย นะ แล้วก็มีการปรับปรุงเหรียญต่างๆที่อยู่ในจักรวาลของกาล่าเนี่ย ออกมาเยอะมากๆนะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามใน Coin Market Cap ได้นะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำลงใน ช่อง Rich Moon Coin แล้วกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Gala Chain ที่เข้ามานะครับ ทำให้ มีเหรียญในเครือของ Gala แล้ว Gala ก็สร้างระบบนิเวศของตัวเอง ได้อย่างดีเยี่ยมนะ ต่อมานะครับ ก็คือ Dogecoin นะ ตอนนี้ อ่า แรงซื้อ Doge ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน Doge นะ เขาก็ มองในระยะยาวว่า Doge จะแตะถึง หนึ่ง ดอลลาร์ ผมว่าสักพักหนึ่งนะครับ สักกุมภาเนี่ยอาจจะได้เห็นละ นะครับ คือ Doge เนี่ยแตะ หนึ่ง ดอลลาร์แน่นอนนะครับ แล้ว Doge ก็จะเพิ่มขึ้น ฉะนั้นจุดต่ำสุดของ Doge คือ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะ แล้วก็น่าจะต้องไต่กันแนวต้านคือ ศูนย์จุดสี่หก นะ ช่วงนี้ Bitcoin ไปแล้วนะ แต่ Doge ยังไม่ไปนะ นะครับ พวกเหรียญมีมอะเสียดายมากเลย Doge ค้างกันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ก็ต้องผ่าน all time high ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสามเจ็ดหก ได้ให้ได้นะครับ ก็จะ go to the moon นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ Doge อ่ะนะครับ อ่า มันมีเหรียญตัวสุดท้ายชื่อ Pengu นะครับ ก็คือ Pudgy Penguin นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Solana Chain Airdrop นะ ตัวนี้ออกมาหลายตัวนะครับ ถ้าจะซื้อ เอาแบบตัวแบบของแท้เนี่ย น่าจะประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ตัวนะ นะครับ เพราะว่ามีอุปทานประมาณ แปดสิบแปด ล้านล้าน นะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นของแท้เนี่ย จะอยู่ในเครือข่ายของ Solana นะครับ ก็รวบรวมโซเชียลมีเดียมากกว่า ห้าหมื่น ล้านนะครับ ฉะนั้นราคายังไม่ไปนะ ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ตัวนะครับ ก็คิดว่าน่าจะช่วงปีใหม่แหละ ที่ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยจะต้องใช้หนี้ นะครับ ราคาก็น่าจะทะลุขึ้น นะครับ เขาบอกพุ่งขึ้นสูงโดยทะลุประมาณแสนดอลลาร์ นะครับ แล้วกลายเป็นโปรเจกต์โปรไฟล์ของ พี เอฟ พี แสนดอลลาร์เนี่ยน่าจะเป็น NFT นะ ไม่ใช่ราคาของเหรียญนะครับ แล้วก็ Pudgy Penguin เนี่ยก็กล่าวสัมภาษณ์ในวิดีโอของ Tweet Guy ด้วยนะครับ ก็บอกความความตื่นเต้นของระบบนิเวศอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ เพราะว่าเขาทำ NFT ก็ตัวนี้เป็นเหรียญหลักๆของแซมเลยนะครับ ก็อุปทานประมาณ แปด แปด แปดสิบแปด ล้านล้านโทเค็นนะครับ แล้วก็โดย ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดก็ถูกจัดสรรไว้นะ ก็จะมีการแจก AirDrop นะครับ แล้วก็ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา Pudgy Penguin เนี่ยได้กลายเป็นหน้าตาของ Crypto Pudgy Penguin นะครับ ก็ตั้งอยู่ในครัวเรือนหลายล้านครัวเรือนเลยทั่วโลกนะครับ มีผู้ติดตามเนี่ยหลายล้านคนนะสำหรับตัวนี้ แล้วมียอดดูมากกว่า ห้าหมื่น ล้านครั้งนะครับ Pudgy Penguin ก็ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใน NFT ที่ถูกใจคนหลายๆคนนะครับ ก็อันนี้ Pudgy Penguin โพสต์วันที่ หก ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ใน X นั่นเองก็ลองไปติดตามนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นข่าวสุดท้ายละ ในวันนี้ไม่มีอะไรมากก็มาอัปเดตเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอหอมปากหอมคอ โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มของ LUNA xrp แล้วก็กลุ่มของ Remy อย่าง Pepe Shiba Floki อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Luna Terra xrp จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ